คนรักต้นไม้ต้องรู้ มูลไก่ที่ผ่านการหมักด้วยเครื่องจักร ผสมน้ำหมักปลา และตัวป้องกันเชื้อรา สามารถนำมาบำรุงพืชได้ โดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี มูลไก่ชนิดนี้จะมีความเข้มข้นมาก เพราะผ่านการหมักอย่างสมบูรณ์ด้วยเครื่องจักร ห้าสิบ ล้านจากประเทศญี่ปุ่น น้ำหมักปลาอายุหนึ่งปีที่ผสมเข้าไป จะช่วยให้พืชใบเขียว ดินมีจุลินทรีย์ที่ดี ตัวป้องกันเชื้อราจะช่วยให้พืชของเราทนทานต่อโรคพืช ดินไม่มีเชื้อรา พืชต้านทานแมลงได้ดี พืชปลูกในกระถางเล็กใส่ต้นละ สองถึงสาม ช้อนชา พืชปลูกในกระถางใหญ่ใส่ต้นละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ พืชปลูกลงดินใส่ต้นละ ห้าถึงสิบ ช้อนโต๊ะ หนึ่งถุงใส่ได้หลายร้อยต้น ดูแลพืชแบบไม่ง้อปุ๋ยเคมี ใครสนใจทักแชทได้เลยนะคะ